ว่าเขาจะมาเล่นเกมนี้ตึ๊ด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  ฮัลโหลที่เซเลพสโตน แล้วก็ร้อนอยู่นะเกมนี้ มันเห็นหลายๆช่องเขาเล่นกันก็เลยอยากเล่นด้วย อันดับแรกเราก็จะปรากฏตรงนี้ใช่ไหม บอกเลยนะว่าไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยอ่ะ อุ้ย หนูน้อยสุดน่ารัก น่ารักจะ โอ้น่า หนูเป็นไรลูก โอ้ยน่ารักจังเลยอยากเล่นอวกาศไปลูก คิดอะไรออก <laughs> พอเถอะพอเถอะ ไปไปกินนมกันลูก อ่ามันก็ไม่มีอะไรมากนี่นาเกมนี้ไหนเขาบอกว่ามันน่ากลัววะ น่ากลัวตรงไหน โอเคกูเข้าใจคำว่าน่ากลัว นั่นตรงนี้ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเอานมให้เดี๋ยวเลย โอเค เราจะโดนอีเด็กเปรตนี่แดกซะนะ <laughs> อ่ะกินค่ะลูกโอ๊ยแม่ขอโทษแม่แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษเนาะโอ๊ยอันนี้ก็ขวางชีวิตถากทางจังวะ หยิบ ว้าว ลูกหนู หนูคะทำไมหนูอีนี่จังเลยอะลูกนะ อันนี้เป็นการเล่นรอบสองนะเล่นรอบแรกเล่นเหมือนที่เราทำไปคลิปนั่นน่ะนั่นแหละ อีเด็กเป็ด ทำอะไรฮะ เราจะเอาแฮมเพิร์ดให้อีเด็กนี่นะโอเคแล้วก็ได้เวลาไปนอนแล้วค่ะ ใครมันดีไซน์บ้านวะเนี่ยฉันไม่ค่อยชอบรูปวงกลมกับขีดสีม่วงนี่ หนู กูกูเปิดไม่ได้มึงกูเกลียดมึงเปิดไม่ได้ ในเขาว่าเป็นเกมเด็กผี มึงหลอนมากมึงควรเป็นผีตั้งแต่ทีแรก อ่ะนอนค่ะ นอนค่ะ ก็ปิดไฟค่ะปิดไฟค่ะ แล้วก็ให้เราปิดประตูใช่ไหม เออปิดประตูแล้วไงต่อให้เราไปนอนที่โฟร์ฟลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำได้ว่าที่ที่เท่าที่ดูแม่งมันสามารถนอนได้นี่หว่า ปิดประตูด้วยนะปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย โอเคกูไม่ปิดไฟละกูหลอน มันจะไม่มีอะไรหรอกเชื่อกูเชื่อกู ไอ้ ใครดีไซน์บ้านมันเนี่ยน่ากลัวชิบหาย เอ๊ะคิดได้ออก น่าจะได้ตัวที่ พอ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 อีเด็กเปรตแม่ง คงไม่มีใครจ่ายค่าไฟ ตอนที่แล้วเราเล่นถึงตอนนี้ ตอนที่แล้วเราจำได้ว่าเราเล่นถึงตอนนี้ หรือเปล่าไม่รู้ แต่จำไม่ได้แล้ว เล่นมาหลายวันแล้วด้วย โอ้ว่าไงเด็กเปรต มึงเปิดประตูเองเหรอไอเด็กเปรต เปิดประตูเองทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว หนู หน้าตาน่ารัก อย่ายิ้มได้ไหมน่ากลัวจังเลย เดี๋ยวแม่ไปเอานมให้ อืมได้ได้ได้ ไม่มีนมนี่หว่า งั้นหนูไม่ต้องกินนมใช่ไหมลูกแล้วหนูก็ไปนอนนอนเลยนะ แล้วหนูก็ไม่ต้องมานะลูกนะ หนูควรนอน แม่จะให้หนูนอน นับตรงนี้นะลูกนะ อย่าไปไหนนะ ปิดไฟ แล้วก็ปิดประตู พร้อมนอน ได้ยินเสียงเปิดประตูรู้ ว่าอะไรจะสปอย <laughs> ว้าวบรอ นั่นคืออะไร ฉันไม่ชอบสิ่งสิ่งนี้ มัน ว้าว <laughs> โอเค นั้นไปตอนต่อไปกันเลยดีกว่า นี่คือวันที่สองมีกุญแจ เดี๋ยว เด็กอยู่ไหนอะ What the fuck เฮ้ยมันมีรูปเหมือนผีอ่ะ ดูปะ ว้าวมีรูปเหมือนผี มีนม สปอยกูตั้งแต่ตรงนี้เลย นั้น เดี๋ยว เดี๋ยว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  กูยังไม่ได้เอาเด็กลงมาเลย ดู กูยังไม่ได้เอาเด็กลงมาไอ้เหี้ย Oh my gosh เดี๋ยวเดี๋ยวนมเปลี่ยนที่เป็นทาง ไม่เจ๋งเลย ไม่เจ๋งเลยเด็กผีไม่เจ๋งเลย ต้องมานอนหน้ากูเดี๋ยวกูตบแม่ง ไม่เจ๋งเลยนะไม่เจ๋งเลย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  เออทำไมหยิบไม่ได้ ทำไมอ่ะหยิบไม่ได้อะฮะ เฮ้ย โอ้ยเนาะ แม่งเกมดีเกมดีสุดยอดอมตะให้กูนั้นพาเด็กมาวางไว้ตรงนี้กูถึงจะหยิบได้เชื่อ เป็นคนเกม แต่ได้หยิบได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กางเกงใน สั่นด้วยมือ เด็กเห็นไหมกางเกงในลอยได้มึงหยิบมึงไม่ได้ด้วย โหไอเด็กเปรต มึงรู้ไหมเนี่ยฮะ อะไรอะไร ไอ้สัตว์ห้องนอนใครว่ายังรู้เลย กูถามจริง มึงจะล็อก นี่อะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรวะ ไม่รู้ละ หยิบกางเกงในไปให้เด็กก่อนเดี๋ยวกูโดนปรับค่าจ้าง เดี๋ยวลืมเด็กอยู่ไหน เด็กอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่ในห้องนี้ <laughs> อีนี่ลืม โอเค แล้วก็ได้เวลานอนมึงแล้วค่ะไอเด็กเปรต ไอ้เหี้ย ตกใจ <laughs> โอ้ยเด็กเปรตอย่าทำแบบนั้นได้ไหม ไม่กล้าแล้วมึงไม่กล้าพามึงไปนอนแล้วกูกลัว กลัวนะมึงรู้ไหมกูกลัวนะมึงรู้ไหม เป็นไหนเก็บ กูอยากเห็นมือตัวเองว่ะ สามารถอุ้มเด็กลอยได้ ทั้งๆที่กูไม่มีมือ ก็ไม่เข้าใจกฎเกม <laughs> แล้วมันจะมีกุญแจไว้ทำหอกเหรอวะ เด็กถาม ถามหน่อยกุญแจไว้ทำอะไร เด็กเด็กเด็ก กุญแจไม่มีรอยปะอีกเลย